สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ สิบสอง ราศีกันนะครับ ตกอันละร้อยบาทนะครับ อ่า ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ แคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ ผมเลื่อนแล้วนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆที่ผมโหลดแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียว โหลดเสร็จเก้าโมงเช้าได้ดูเก้าโมงเช้าโหลดเสร็จห้าโมงเย็นได้ดูห้าโมงเย็นโหลดเสร็จสามทุ่มได้ดูสามทุ่มโหลดเสร็จตีห้าได้ดูตีห้ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นจะพูดแค่สองนาทีกว่าๆเพื่อนๆจะได้มีเวลาที่เหลือเอาไปทำมาหากิน แล้วก็เก็บเงินเพิ่มได้อีกสักวันละร้อยบาทนะครับ เดือนละ สามพัน ปีละ สามหมื่นหกพัน เพื่อนๆก็จะได้สะสมเหรียญที่ต้องการเนี่ยเหรียญเด็ดๆหลายเหรียญเลยนะครับ เงิน สามหมื่นหกพัน นี่ซื้อได้หลายเหรียญกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ช่อง YouTube เน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับสองนาทีกับเก้าวินาที